Hello everyone. Welcome you guys to learn English with Kru P'Jin สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learn English with Kru P'Jin และเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ และเนื้อหาที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับพวกเราอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะเราเดินทางกันมาถึง Activity เซเว่น นะคะของ Unit หก อ่าซึ่ง Activity นี้นะคะเป็นกิจกรรมของ Learn More Learn More ก็คือการเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ซึ่งการเรียนรู้เพิ่มเติมนี้นะคะจะถูกแบ่งออกเป็นกิจกรรมในส่วนของ Part A กับ Part B นะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วน เดี๋ยววันนี้ครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้กันในส่วนของ Part A นะคะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ หนังสือเรียนเล่มใหญ่ เปิดไปพร้อมๆกับครูนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือที่ครูนำเสนอได้เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ให้พวกเราทุกคนเปิดหนังสือตามไปด้วย Alright มาอ่าน direction ว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ A. Listen, read and learn. Listen, read and learn. เดี๋ยวให้ทุกคน listen ก่อนนะคะ ก็คือฟังก่อนว่าครูเนี่ยอธิบายว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้จบก่อนนะคะ สักรอบหนึ่ง แล้วก็จะแปลให้พวกเราฟังนะคะ ว่าเนื้อหาที่ครูอ่านมาทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับอะไร Okay guys, if you ready, please listen. ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอให้ตั้งใจฟังนะคะ Christmas season. Christmas Day is on the twenty-fifth of December. Children love the Christmas Day. They go shopping for food, fruits, drink, and gifts. They visit their grandparents. They have dinner together. They sing Christmas songs. They make Christmas cards and send them to their friends.
โอเค ก็การอ่านก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความหมายค่ะ Christmas season เด็กๆพอจะทราบไหมคะ หรือว่าพอจะเดากันได้ไหมว่า passage นี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อ่า correct เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Christmas season นะคะ ก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้จัดกิจกรรมผ่านไปแล้วเนาะอ่ะมาดูกันที่ประโยคแรกค่ะ เขาบอกว่า Christmas Day is on the twenty-fifth of December. วันคริสต์มาสคือวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนธันวาคม Children love the Christmas Day. เด็กๆรักวันคริสต์มาสมากๆนะคะ They go shopping for food, fruit, drinks and gifts. อ่าพวกเขาไปซื้อของนะคะ ไปซื้ออาหาร ผลไม้ เครื่องดื่ม และของขวัญ They visit their grandparents. พวกเขาไปเยี่ยม grandparents ก็คือคุณตาคุณยาย หรือว่าคุณปู่คุณย่านะคะ grandparents parents ตัวนี้ก็คือ แปลว่าพ่อกับแม่นะคะ ก็คือ grandparents ก็คือคุณพ่อของพ่อกับแม่ของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ของพ่อกับแม่ ก็คือปู่ย่าตายายนั่นเองนะคะ They have dinner together. พวกเขา have dinner ก็คือทานอาหารค่ำ together ด้วยกันนะคะ พวกเขาทานอาหารค่ำด้วยกัน They sing Christmas songs. พวกเขาร้องเพลงวันคริสต์มาสนะคะ Christmas songs ก็คือเพลงที่เกี่ยวกับคริสต์มาสหลาย ๆ เพลงนะคะ They make Christmas cards and send them to their friends. They make Christmas cards. Christmas cards ก็คือการ์ดวันคริสต์มาสนะคะ And send them to their friends. และส่งการ์ดเหล่านั้นนะคะ ไปให้กับเพื่อนๆ ไปให้กับเพื่อนๆของพวกเขานะคะ Send them to their friends. โอเคนะคะความหมายก็จะประมาณนี้นะคะ เล่าถึงเรื่องราวของวันคริสต์มาสว่าจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนธันวาคม เด็กๆเนี่ยชอบวันคริสต์มาสมากนะคะ พวกเขาจะไปซื้ออาหารผลไม้ เครื่องดื่ม และของขวัญ เพื่อที่จะไปเยี่ยมปู่ย่าตายายนะคะ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะทานอาหารร่วมกัน อาหารเย็นนะคะ แล้วก็จะร้องเพลงคริสต์มาส แล้วก็จะทำการ์ดวันคริสต์มาสเพื่อที่จะส่งมอบการ์ดเหล่านั้นให้กับเพื่อนๆของพวกเขานะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนด้านล่างนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะเป็นเนื้อหาของเพลงนะคะ เพลงวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าคุณฟลิปเปอร์เนี่ยชวนอะไรพวกเรานะคะ คุณฟลิปเปอร์บอกว่า Let's sing a Christmas song. Let's sing a Christmas song. เรามาร้องเพลงวันคริสต์มาสกันเถอะ อ่า ไหนๆก็เรียนเรื่องนี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปร้องเพลง We Wish You a Merry Christmas พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปเลย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ พอที่จะร้องกันได้หรือเปล่านะคะ เพลง We Wish You a Merry Christmas นะคะ เป็นเพลงที่พวกเราคุ้นหูกันมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นเพลงที่นิยมเปิดใน ในช่วงของเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ครูก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะคะว่าเด็กๆสามารถร้องเพลงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราได้ยินบ่อยเหลือเกิน โอเค หลังจากอ่าน passage นะคะ เรื่องของ Christmas season แล้วก็ร้องเพลง We Wish You a Merry Christmas ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบทักษะการอ่านและการทำความเข้าใจใน passage ของพวกเราทุกคนด้วยการทำแบบฝึกหัดร่วมกันค่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า หกสิบเอ็ด นะคะ ตามคุณครู เปิดดูไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ ในแบบฝึกหัด page sixty-one นี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ Activity six นะคะ กิจกรรมที่ หก โดยมีคำชี้แจงว่า Read the passage Christmas season on student's book page forty-seven. Complete the sentences. Read the passage Christmas season. ให้เราอ่าน passage Christmas season นะคะ on student's book page forty-seven. Page forty-seven หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ในหนังสือเรียนนะคะ หลังจากนั้นให้ complete the sentences. Complete the sentences ก็คือทำให้ประโยคเหล่านี้ ประโยคต่อไปนี้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ทีนี้ เขาก็เลยมีคำถามว่า What do these children do on Christmas season? What do these children do on Christmas season? ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า they dot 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 จากภาพเด็กๆสังเกตสิคะว่าเขากำลังทำอะไรคะพวกเขากำลัง looking some gifts กำลังมองแล้วก็กำลัง point to the gifts นะคะ ก็คือชี้ไปที่ของขวัญต่างๆนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราลองเปรียบเทียบกันในส่วนของเนื้อหาที่เราได้อ่านไปนะคะใน passage เนื้อหาใน passage นะคะ ประโยคนึงเนี่ยเขาจะบอกว่า They go shopping for food, fruits, drink and gifts ใช่ไหมคะ อันนี้เราเห็นแล้วว่าเขากำลังดูของขวัญอยู่นะคะ เขากำลังดูของขวัญอยู่ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขา go shopping for gifts นะคะ go shopping for gifts เราเขียนแค่นี้ก็ได้นะคะ ประโยคมันจะได้ไม่ต้องยาวมากนะคะ เราก็เติมลงไปเลยนะคะ They go shopping for Gift นะคะ They go shopping for gifts. พวกเขาไปซื้อของขวัญนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ประโยคต่อมาค่ะ ข้อต่อมาข้อที่สอง อ่ะทีนี้ข้อต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเนี่ย พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ จากภาพ Of course พวกเขากำลัง making Christmas cards อ่า พวกเขากำลังทำการ์ดวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เราก็บอกไปเลยว่า they make Christmas cards ครูอาจจะเขียนตัวใหญ่กว่าขนาดของบรรทัดที่เขาให้มานิดหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ โห ชัดเจนมากรูปนี้ เขาไปเยี่ยมใครคะเด็กๆ Grandparents ถูกต้องค่ะ They visit their grandparents. Parents. พวกเขาไปเยี่ยมใครคะเด็กๆ เยี่ยมคุณตาคุณยาย เยี่ยมคุณปู่คุณย่านะคะ และภาพสุดท้ายค่ะ จากรูปเห็นเด็กผู้ชายคนนี้กำลังถือไมค์ เด็กๆคิดว่าเขากำลังทำอะไรคะ Yes, they sing. อ่า they sing. พวกเขากำลังร้องเพลง ร้องเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ แน่นอนค่ะ คริสต์มาสนั่นเองค่ะ They sing Christmas song. พวกเขากำลังร้องเพลงวันคริสต์มาสนั่นเอง โอเค เนื้อหาที่เราได้ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเค ก่อนที่เราจะจบคลาสกันในวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้พวกเราทุกคนไปฝึกอ่าน passage นี้ด้วยนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ ฝึกอ่านตามคลิปในช่วงที่คุณครูพาอ่านช่วงแรกๆก็ได้นะคะ เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็จะได้ฝึก pronunciation นะคะ ฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษเนาะ โอเค วันนี้นะคะ ภารกิจของเราทุกคนก็คือฝึกอ่าน passage นี้นะคะ passage Christmas season หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ในหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ให้พวกเราทุกคนทำแบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ ก็คือให้เรานำเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านใน passage นี้นะคะ ไปตอบคำถามในหน้า หกสิบเอ็ด ในหนังสือแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ Well, uh, that is for today. สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็คงฝากเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าและเรื่องราวสนุกๆกันอีกเช่นเคยค่ะ Take care of yourself and stay safe at home. ให้พวกเราทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็อยู่ที่บ้านให้ปลอดภัยนะคะ Thank you for your attention. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย